พุ้นพี่น้อง เห็ดไคสี่ดอกรวดเลยจ้ะ พี่น้อง เห็ดระโงกขาว สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้มากันสี่คนพุ้น ย่างนำก้นกันปานเป็ดน้อย <laughs> เอาสั่นละบัดนี้กล้อง <laughs> ไปลุ้นเห็ดนำกันจ้า เห็ดกะทรงสิห่างๆ เนี่ยดอก จักสิได้บ่ เอา ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พุ้นน่ะ ระโงกบานจ้า พุ้น มาใกล้ๆ อีกจ้า เห็ดผึ้งจ้า ตัวดอกใหญ่ๆ งามๆ เฒ่าถิ่มก็มีจ้า มาอีกจ้า สองดอกงามๆ มาพ้อหม่องเดียวก็สิเต็มตาแล้วจ้ะ อยู่เทิงโขดหินพี่น้อง
คุณท่านได้เต็มตาอยู่
โอ้ <laughs> ดอกใหญ่พี่น้อง นี่นะจ้า ไป เห็ดข้าวแป้ง เห็ดดินออกตัวพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งจ้ะนี่ เห็ดระโงกจนบานเมิด เห็ดดินเริ่มออกจ้า ระโงกเหลือง มื้อนี้หาซอกแต่ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งข้าว โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง มันอยู่เป็นหมู่ สิได้แต่ซุมตะเปาะแต่แปะนี่ล่ะ ทางพี้อีกจ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้เก็บยาก <laughs> คนหลาย ขนาดว่าเห็ดบ่ค่อยมีคนก็หลาย เห็ดปวกจ้าพี่น้อง มื้อนี้เอามีดอันนี้มา ที่แข็งกว่าเก่ามา พุ้นน่ะ ขายาวๆ เห็ดปวก เอ้า เห็ดข้าวแป้งจ้ะ ขาใหญ่อยู่เด้
เห็ดอันนี้เนาะ
เฮ้ย แม่น แม่น
อยู่กับว่าแม่นไง
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นเห็ดอันนี้ ไปเห็นหมู่หนึ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย เห็ดงามคักกะดอเนาะ
อยู่อันนั้น
อันนี้แม่มัน
หุ่น มีแม่พร้อม โอ้ พี่น้องเอ้ย งามคักยังวะ
ปัดใหญ่นะ
พุ้นน่ะ
มันสิเฒ่าแล้วบ่
จ้า
มาเบิ่งของเจ้าของบัดนี้
ทง ทงหาด
คุณพี่น้อง เห็ดดอกงามๆ ทั้งลุ่ม <laughs> อันนี้ได้แต่เห็ดระโงกบาน อันนี้ก็ได้บ่ ได้ดอกหนึ่ง
โอ้ย หน้าก็ได้แกงหน้า
งามแฮง
อยู่ผู้เดียว
มาเบิ่งของน้าตุกบัดนี้
พ่อใหญ่ว่ามันคือเขียข้างขากว่าซั่น พ่อใหญ่ว่าบ่กิน
เบิ่งแหน่ เห็ดปวกใหญ่ โอ้ เห็ดปวกตาบ ได้สองดอกบ่น้าตุก
ได้สี่
ได้สี่หว่า อยู่นำกัน
หากับดอกใหญ่นี่ล่ะ
เออ
อยู่ข้างล่างนี่เด้
โอ้ พอได้ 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 ทางนี้ก็กินข้าวค่ะพี่น้อง
เห็ดปวกขาด
กินข้าวแซ่บบ่ เอิ้นเอฟซีเนี่ย
มาครับ พี่น้องครับ กินข้าวในป่า
ต้น
ในป่าจังได๋ อยู่ข้างทางตัวนี้ ไหนซองแนวกินดูได้หยังแหน่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ส้มปิ้ง
ส้มปิ้ง อันใดอีก
ผักถั่วแระ
ถั่วแระ ถั่วเละ
ถั่วเละ
ปลาซิวนำตัว
นี่ละ นี่ละแนวกินเฮา ง่ายๆ ค่ะ กินข้าวอยู่นำป่านำดงพี่น้อง วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็จะไปหาต่อจ้ะ ไป ไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้อีกบ่จ้ะ บรรยากาศในป่าไม้จ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดนำกัน จักสิมีบ่บุ ส่งเป็นห่างๆ ไปจ้ะ นี่เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดเผิ้ง มาแย่งมดก่อนพี่น้อง <laughs> มดแดงส้ม เห็ดระโงกจ้าพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ดอกพี่น้อง เก็บมือเดียวเด้อจ้ะ <laughs> มาแย่งนะ แย่งอีกก่อนเด้อ เอาใบสมมงจ้ะ มีแต่ใบงาม
ๆ แกงใส่เห็ดจ้ะ
จ้ะ เห็ดข้าวแป้ง โอ้ย ติดมือ ป๊าด ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง ดอกงามพร้อมจ้ะ ดอกน้อยอีกข้างนี้ งาม พี่น้อง เห็ดระโงกขาว สามดอกจ้า งามๆ ทุทุทุ พู้นนะ เห็ดผึ้งเขาดอกงามๆ นี่พี่น้อง มันสีคือจั่งใบไม้จ้า มันละเบิ่งยากยาก เห็ดผึ้ง เห็ดหาดดอกใหญ่ๆ งามจ้ะ แข็งดี งามเนาะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย จะมันเป็นตาสะออนเนาะ เห็ดผึ้ง มึงดูพี่น้อง พี่หมกเราบ่เห็น บอกแล้วมาหาหมู่มันนะสั่น มึงดู ย่างขึ้นมายังได้อีก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้ดอกกำลังปิลิขึ้นจ้ะ <laughs> คำเดียว โอ้ย มันเกือบแม่นย่างกายพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ ไข่เห็ดระโงกพุ้นน่ะ โอ้โห ไข่ใหญ่คัก ปาดปาดปาด เต็มอุ้งมือ โอ้ พี่น้อง เบิ่งแหน่จ้ะ บรรยากาศฟ้าฝนมื้อนี้ เสี่ยงต่อฝนสิฮำหัวเฮาเด้อมื้อนี้เด้อ จักสิเป็นจั่งใดจ้ะ มื้อนี้ก็พอมีคนมาเก็บอยู่ แต่ว่ามันก็ห่างๆแหน่จักหน่อย ก็พอได้แกงอยู่เด้จ้ะ ไปลุ้นนำกันอีกจ้า
ระโงกบาน
<laughs> ก็เลยบ่พ้อดอกจูม ส่วนหลายได้แต่ดอกบานจ้ะ พุ้นพี่น้อง เห็ดไข่สี่ดอกรวดเลยจ้ะ เอาพี่มกจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่ง มา ข้ามมา เห็ดหน้าแลจ้า ตอนนี้ตามล่าเห็ดไข่จ้าพี่น้อง นี่ ตาฮักดีเนาะ เดี๋ยวเอามีดก่อน บ่ ดอกงามพร้อม เห็ดหน้าแล ป๊าด พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เห็ดไข่ดอกนี่นะ โอ้โห ดอกใหญ่แฮง จิ้มเอากันเด้อ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ย คือบ่ออกล่ะ นี่ ทางนี้ก็มีอีกจ้ะ โอ้ พี่น้อง ป่าเห็ดไข่คักๆจ้ะ มีอีกเด้นี่ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ จิ้มเอา โอ้ย มาพ้อเห็ดกอพี่น้อง นี่จ้ะ ฟ้าวเก็บเอาเด้ เก็บใส่กะต่าเลย พุ้น มีแต่ดอกงามๆ มันเป็น ถ้าบ่มา ถ้ามาบ่ทันนี่ เน่าหมด คันมาบ่ทัน พุ้นน่ะ บาน มันมีอีก มันบานแล้ว มันจนสิเฒ่าแล้ว พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เอาอีกสองดอก อุ้ย มันเน่าแล้ว เอาไว้มันเป็นเชื้อ ฝนก็ตกแล้วจ้าพี่น้อง ว้าย เห็ดไคแตก แตก แตก โอ้ย พุ้น ได้แก้ว ได้แก้ว ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง วางสิ ยังขาแข็งดีอยู่ มีเห็ดเผิ้งน้อยนำ ระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ได้บ่ล่ะนี่ ขาอยู่ไส เห็ดผึ้งสาด อยู่ผู้เดียว เห็นบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย จ้า มาเบิ่งเห็ดปวกตาบดอกนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโท เฮ็ดจั่งใดสิเอาฮากมันได้ ได้บ่เอา ได้บ่เอา เฮ้ย ป๊าด โอ้ สิให้เบิ่งพุ้นน่ะจ้ะ ดอกใหญ่เลยเธอเลย นี่เห็ดปวกจิกจ้ะ อันนี้เห็ดไข่จ้ะ นี่น่ะแล้ว <laughs> ดอกพอดีหน่อย มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้คาดว่าสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าเด้ มามื้อใดก็หมานมื้อนั้นเด้จ้ะ ก็มีเห็ดไข่เนาะ สะออนแต่เห็ดปวกนี่ล่ะพุ้นน่ะ บานเพอเวอร์อยู่
เห็ดระโงกก็มีอยู่
มาสี่คนสี่กะต่า พี้ ทั้งพี้ เห็ดระโงกก็มีจ้ะ เห็ดเผิ้งเนาะ ออกหลายเนาะ เป็นตาสะออน ย่างแปะตาย 5 กิโลดอกหนึ่ง
ดอกละ เห็ดบ้านข่อยดอกละ 5 กิโล บ่แม่นน้ำหนักเด้
เออ
ระยะทาง
ระยะทางการย่าง แต่กะบ่เป็นหยัง เฮาก็ได้คือเก่าเนาะ
จ้า
มาประมาณจักโมง ลงโคก 7 โมง ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ เอา มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้นะคะ
ผักมาแกง
เอาฮอดผักมาแกง อันนี้พร้อมแกงนี่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้เฮากะสี่คนลาพี่น้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ